สวัสดีค่ะ ทักทายวันแม่แห่งชาตินะคะวันที่ 12 สิงหา ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมามีเงินมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ วันนี้ขอนำเสนอผ้า3ผืนนะคะ ผืนแรกลายลูกออส อันนี้เป็นไหมบ้านสาวเลยเส้นไหมจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามองดูอย่างนี้สีมันเหมือนจะไม่เท่ากันแต่ว่าผ้าลักษณะนี้เมื่อใช้งานไปแล้วก็จะสีจะเสมอไม่มีปัญหานะคะ ผ้าสวยมาก ผืนนี้เส้นยืนจะเป็นสีกรมท่า เส้นยืนกรมท่าพุ่งสีเม็ดมะขามแก่ เพราะฉะนั้นผ้าจะเหลือบออก ดำดำน้ำตาลน้ำตาลม่วงม่วงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะจะออกในลักษณะนี้ผืนนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะพี่น้องที่ถูกใจทักทาย มาได้นะคะ 2,050 บาท สีจะออกเหลือบม่วงๆอย่างนี้นะคะ ไหมบ้านสาวเลยลายลูกออส 2,050 บาทอาบน้ำยาเรียบร้อยค่ะ ผืนที่สอง เป็นผ้าหายาก ไหมบ้านเช่นกันไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน โฮลกูมนะคะสีฉ่ำสวยโฮลกูม ทอสามตะกอเรียบนะคะ ทอสามตะกอเรียบ ผ้าเนื้อนุ่มมาก ข้างในจะเป็นสีขรึมอย่างนี้นะคะด้านนอกสีก็จะสดใสอย่างนี้ อันนี้เป็นผ้า เก่าเก็บ หายากมากนะคะ1 คูณ 2 เมตรอาบน้ำยาเก็บริมเรียบร้อยพี่น้องที่ถูกใจทักมาได้นะคะ 5,500 บาท ผืนที่2โฮลปูมไหมบ้านเก่าเก็บทอสามตะกอเรียบ 5,500 บาท ผืนที่3เป็นไหมบ้านสาวเลยย้อมสีธรรมชาติเป็นมัดหมี่ประยุกต์ สีสวยสีหวานนะคะ มัดหมี่ประยุกต์มัดหมี่มัดโฮลประยุกต์ผสมกับหมี่นะคะผสมลาย ดอกบานไม่รู้โรยปากการีปากการุยนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นลาย เหมือนเชิงเทียนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโฮล ผ้าสวยอันนี้ทอสามตะกอโคม ตังกอใบเจียนกูมตังกอใบเจียนเฮาะ นะคะ แล้วแต่คนจะเรียกนะคะบางคนก็เรียกว่าเหยียบเหาะ จริงๆภาษาพื้นบ้านจะเรียกว่าตังกอใบเจียนเฮาะนะคะ ผืนนี้พี่น้องที่ถูกใจก็ทักมาได้ผืนที่3 3,900 บาท ถูกใจผืนไหนทักทายกันมานะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ